ษาโดยที่สปกโคราชเคยไปเบิกความไว้ที่ ในคดีที่เขาใหญ่ มี ราษฎรบุกรุก นะครับที่ต่างๆในอุทยานเขาใหญ่ ทางสปกโคราชก็เคยมีการไปเบิกความว่าที่ป่าสมบูรณ์ที่มีสัตว์ไม่ว่าจะเป็นช้าง นะครับหรือเป็นสัตว์ จำนวนมากอาศัยอยู่หรือเป็นแหล่งต้นต้นไม้ลำธาร จะไม่สามารถออกสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ได้ แต่ ไม่มีใครที่ทำไม่ได้ในยุคของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีเจ้ากระทรวงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เจ้ากรมแผนที่ทหารที่นำไปรังวัด เป็นคนกลางในการรังวัด นะครับ ตัวอย่างให้กับกรมอุทยานและก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเฉพาะสปก สี่ศูนย์หนึ่ง โดยสปกโคราช ผลออกมาอัพเตอร์ช็อคของประเทศไทยเพราะว่าเจ้ากรมแผนที่ทหารเป็นเพื่อนรุ่นเดียวเตรียมทหารกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศพวกเราต้องให้กำลังใจนะครับพี่ชัยวัฒน์ของเรา นะครับต้องให้กำลังใจนะครับ หัวหน้าอุทยานเขาใหญ่และน้องๆ อุทยานเขาใหญ่ทุกๆท่านที่เป็นข้าราชการกรมอุทยานต้องให้กำลังใจอธิบดีนะครับกรมอุทยานนะครับนะเพราะว่า วันนี้ มันเกิดอัปเตอร์ช็อคโดยที่เจ้าเจ้ากรมแผนที่ทหารเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นรุ่นเตรียมทหารด้วยกัน ออกมาบอกว่าเป็นเขตกันชน ประเทศไทยยังไม่เคยเจอเลยว่าคำว่าเขตกันชนเกิดคืออะไรแต่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าทำให้ประเทศไทยมีเขตกันชนระหว่างรอยต่อระหว่างที่ดินสปกกับที่ดิน ของอุทยานเกิดขึ้นมาแล้วเป็นรอยต่อกันชน สิ่งหนึ่งก็ตามที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า วันนี้ เราต้องให้กำลังใจข้าราชการที่ออกมาปกป้องป่า โดยเฉพาะพี่ชัยวัฒน์นะครับนะ ที่ออกมาปกป้องยอมเสี่ยง นะครับถูก ดำเนินคดี พร้อมที่จะออกมาต่อสู้เรื่องป่า วันนี้คนไทยทั้งประเทศ พวกเราต้องช่วยกันปกป้องข้าราชการที่ดีในการปกป้องพี่ชัยวัฒน์นะปกป้องอธิบดีกรมอุทยานหรือเจ้าที่อุทยานต่างๆทั่วประเทศนะครับที่ดูแลปกป้องผืนป่าด้วยชีวิตของเจ้าที่กรมอุทยาน สปกโคราช มีบาดแผลมากมาย พี่น้องประชาชนคนในประเทศ ผมได้มีการดำเนินคดีอยู่ที่ปปอยู่ที่ปปปทางปปชส่งกลับมาให้ปปปดำเนินคดีสปกโคราชในเรื่องของการเวรคืนอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็มีการจ่ายเงินเวรคืนให้กับ นะครับนะนายทุนที่เป็นเจ้าของโรงงานที่ไม่ใช่เกษตรกรตัวจริง ก็ให้มาแล้วเอาต้นไม้นะครับไปเช่าต้นไม้มา มาปลูกปลูกวันเดียวครับพี่น้องประชาชนคนประเทศเอาต้นไม้มาวาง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 ให้ได้จำนวนมากที่สุดในพื้นที่ของอ้างว่าเป็นของสปก สี่ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็ไปเก็บตังค์นะครับค่าเวรคืนที่เป็นค่าต้นไม้ เขาก็ทำมาแล้วสปกโคราช พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศคิดดูแล้วกันว่า เราเจอสปกสำนักงานใหญ่ก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับสปกโคราชในการที่ช่วยเหลือเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนที่เป็นเจ้าของโรงงานในการได้รับเงินเวนคืนโดยมีการหักเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ห้าสิบ กับ เกษตรกร นะครับที่เป็นเจ้าของสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งโดยอ้างว่าเป็นการนะครับเอาที่ไปจำนองกับนายทุนที่เป็น เจ้าของที่ได้รับเงินเวนคืนโดย การจ่ายเงินก็ไม่ได้จ่ายเงินให้กับเกษตรกรโดยตรงแต่ไปจ่ายเงินให้กับนายทุนแล้วก็ให้นายทุนเนี่ยเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วหักไปให้ นะครับเจ้าของที่สปกที่ถูกเวนคืนในการสร้างอ่างเก็บน้ำในจังหวัด นครราชสีมา พี่น้องประชาชนคนในประเทศ บ้านเมืองจะไม่จันไรยังไงบ้านเมืองจะไม่ชิบหายยังไง ที่ป่าจะไม่เหลืออะไรเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้ที่สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งเป็นของนายทุนเป็นของข้าราชการระดับสูงนะครับ ทั้งนั้นที่ตัวเองไม่มีหน้าที่ ไม่ได้เป็นเกษตรกรไม่ได้เป็น คนยากจนที่จะมีสิทธิ์ในการรับที่ดินจำนวนปริมาณห้าสิบไร่ ต่อคนในการ รับที่ดินสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่ง และยังจะมีหน้าด้านมาก็ออกโฉนดอีกพี่น้องประชาชนคนในประเทศ วันนี้ก็ต้อง ให้กำลังใจ พี่ชัยวัฒน์นะครับนะพวกเราต้องช่วยกันปกป้องผืนป่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนักการเมืองนะครับก็จะเอาที่นะครับที่ป่านะ เขาเรียกว่าป่าสมบูรณ์นะครับนะ เอาไปให้กับนายทุนเอาไปให้กับนักการเมือง ทั้งหลายแหล่นะครับนะ อันเนี้ยก็ขอแจ้งให้ทราบนะครับว่าเจ้ากรมแผนที่ทหารเนี่ย เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไม่เชื่อไปถาม พี่พี่ธรรมนัสได้เพราะว่าเป็นเพื่อนกันจริงไหม แล้วเอามาเป็นคนกลางในการพิจารณาในการ ออกแผนที่ที่ดินพิพาทระหว่างกรมอุทยานกับสปกแล้วมันจะเกิดความเป็นธรรมยังไงอยู่ๆบอกว่าเป็นกันชนผมก็เพิ่งเคยได้ยินผมเป็นวิศวกรมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย สามสิบสอง นี่เป็นสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องประชาชนที่ดูผมจบวิศวกรรมโยธามานะครับเป็นวิศวกรโยธามามีความเชี่ยวชาญเรื่องการสำรวจนะครับนะ สามสิบสองลบหกสิบเจ็ด พี่น้องประชาชนคิดดูผมจบมาตั้งสามสิบกว่าปีนะครับเป็นวิศวกรโยธามาสามสิบกว่าปีเพิ่งเคยได้ยินว่า แนวกันชนระหว่างกรมอุทยานกับสปก สิ่งหนึ่งที่เห็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในการแถลงข่าวด้วยความดีใจเป็นอย่างมาก ที่ <coughs> เจ้ากรมแผนที่ทหาร ระบุว่าเป็นที่กันชน เป็นที่ดินของสปกไม่ได้มีการบุกรุกที่อุทยาน อันนี้คือสิ่งที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแถลงข่าวด้วยความตื้นตันใจดีใจเป็นอย่างมากที่เพื่อนของตัวเองคือเจ้ากรมแผนที่ทหาร ออกมาระบุว่านะครับ ที่มีการออกหมุดปักหมุดสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับไม่ได้มีการบุกรุกที่ของกรมอุทยาน แต่พี่น้องประชาชนคนในประเทศครับ ไปดูกฎหมายให้ดีนะครับว่า ป่าสมบูรณ์เนี่ยนะครับเคยมีคำพิพากษานะครับ มาไม่ต่ำกว่าสามสิบคดี นะสปกเนี่ยโคราช ไปเบิกความที่ศาลเองว่าไม่สามารถออก หรือปักหมุดสปก สี่จุดศูนย์หนึ่ง ได้หรือจะเอาที่ดินดังกล่าวเนี่ยไปให้ใครเข้าไปบุกรุกหรือแผ้วถางป่าได้ หรือจะเข้าไปจัดสรรอะไรให้กับเกษตรกรไม่ได้เลย พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า รอยยิ้มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่วันที่เจ้ากรมแผนที่ทหาร นะครับไปบอกนายกเศรษฐาว่า จากเดิมสามอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ นะครับสามารถเหลือเพียงแค่ สามสี่ วัน สามารถสรุปได้เลยว่าเป็นแนวกันชน ทำให้พี่ชัยวัฒน์นะครับ หรือพี่ต้อยนะครับชีวภาพชีวธรรมตกตะลึงแม้กระทั่งพี่น้องผู้รักป่าทั่วประเทศ ก็ตกตะลึงจากการที่ มีการประชุมกันสามฝ่ายระหว่างกรมอุทยานสปกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็นายกเศรษฐา ผลออกมาช็อกซีนีม่าทั้งประเทศ กลายเป็นกันชน กันชนที่ไม่สามารถออกสปก สี่จุดศูนย์หนึ่ง ได้ แต่ผมอยากจะถามว่าแล้วที่สปกโคราชเนี่ยไปปักหมุด นะครับที่เป็นที่ดินสปก สี่จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย แล้วใครจะรับผิดชอบครับ อย่างนี้ก็ คนที่ไปปักหมุดก็ไม่มีความผิดดิ แต่ครับเมื่อคุณพิสูจน์ออกมาว่าเจ้ากรมแผนที่ทหารพิสูจน์ว่าที่ดินที่ไปปักหมุดเนี่ยเป็นที่ดินของสำนักงานเขตปฏิรูป ที่ดินก็คือสปก แต่นั่นก็คือด้วยความที่ไม่รู้ขาดเจตนา จึงไปปักหมุดในเขต แนวกันชนของกรมอุทยานกับสปกเหรอโคราชเหรอ ลองไปคิดดูแล้วกันพี่น้องประชาชนนะครับผมให้ตั้งข้อสังเกตว่าการที่เอาเพื่อนของตัวเองมาเป็นคนกลางในการตัดสินเรื่องของที่ดินพิพาทนะครับระหว่างกรมอุทยานกับที่ดินของสปกนะแล้วเจ้ากรมแผนที่ทหารเป็นเพื่อนกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเตรียมทหารรุ่นเดียวกัน อย่างนี้มันแฟร์หรือไม่นะครับนะ ตั้งข้อสังเกตให้ดูนะครับว่าเรื่องแบบนี้ ก็เกิดขึ้นแล้วนะในยุคของนายกเศรษฐา เข้ามาบริหารประเทศไม่กี่เดือน นะครับมีแต่เรื่อง ไม่ชอบมาพากลแปลกๆหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องการย้ายอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษ ก็ไม่มีความเป็นธรรมให้กับพันตำรวจตรีสุริยาสิงห์มนและปล่อยให้อธิบดีกรมสอบสวนพิเศษตำแหน่งนี้ว่างมาสิบเอ็ดเดือนแล้วโดยไม่มีการแต่งตั้งไม่ผมถามจริงๆว่ากระทรวงยุติธรรมนี่ไม่มีคนมีความสามารถหรือคนในประเทศไทยไม่มีความสามารถที่จะไปเป็นอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษต้องรอให้ยุทธนาแพรดำไปเป็น สี่สิบ ในกระทรวงยุติธรรมก่อนแล้วก็จะโยกยุทธนาแพรดำมาบริหารอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษในตำแหน่งนี้หรือ ไม่มีใครในในประเทศไทยที่ไม่มีความรู้ความสามารถที่จะมาดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษได้เลยหรือ ผมอยากจะถามคุณทวีสอดส่องหน่อยว่า ในแนวความคิดของคุณในฐานะที่คุณเป็นลูกหม้อของกรมสอบสวนพิเศษมาก่อนเนี่ยในประเทศไทยไม่มีใครเหมาะสมที่จะมาเป็นอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษโดยที่ปล่อยให้ยุทธนาแพรดำรักษาการอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษแล้วคุณเข้าไปแทรกแซงการทำงานของกรมสอบสวนพิเศษโดยการสั่ง งานโดยผ่านรักษาการอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษในสมัยที่ตัวเองคิดว่าวันนี้คุณยังเป็นอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษหรือหรืออยู่ครับนะคุณทวีสอดส่อง คดีหุ้นมอเนี่ยนะครับทำไมนายกเศรษฐาถ้าเขาไว้ใจกระทรวงยุติธรรมไว้ใจกรมสอบสวนพิเศษทำไมเขาถึงไม่ให้กรมสอบสวนพิเศษทำล่ะทำไมเขาถึงไปให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้พี่ก้องจิรภพภูริเดชเป็นคนทำคดีหุ้นมอล่ะพี่น้องประชาชนคนไทยในประเทศลองคิดดูแล้วกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว ยางพาราสวมสิทธิ์จังหวัดกาญจนบุรีผมถามว่านายกเศรษฐารู้ไหมว่าใครเป็นคนเอาเข้ามามีข้าราชการระดับสูงมีนักการเมืองระดับสูงเป็นคนเอาเข้ามาใช่หรือไม่ นะครับนายกเศรษฐาย่อมต้องรู้อยู่แล้วเพราะได้รับรายงานจากกรมนและรับรายงานจาก กองทัพบกต้องรับรายงานจากกองพลสุรศรีหรือกอง หน่วยเฉพาะกิจลาดย่าของจังหวัดกาญจนบุรีแม้กระทั่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีก็ต้องรู้อยู่แล้วว่านายทุนที่ว่าเนี่ยเป็นคนที่ลักลอบนำยางพม่ามาสวมสโลงเนี่ยนะครับเป็นนักการเมืองชื่อดังของประเทศไทยแล้วก็มีความสำคัญอยู่ในรัฐบาล